สวัสดีครับ พี่น้องชาวยูทูบ ขณะนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้า พาพี่น้องมากู้เบ็ดครับ เมื่อคืนใส่ค่ำแฮงโพดเลยครับ โทรศัพท์แบตเบิด เลยบ่ได้เอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ได้ปลาไปเจ็ดแปดโตครับ ปลาดุกเจ็ดโต ปลาค่อตัวหนึ่งครับ มีแต่โตงามเลยครับ นี่ครับ ใส่หม่องเก่าแล้วครับ นี่ แถวนี้แล้วนี่ แถวนี้แหละครับนี่ แต่ว่าใส่อยู่นี่ประมาณเจ็ดแปดหลังนี่ครับ มันเหลือ มาดูนำกันครับ โอ้ อีกหลังหนึ่ง หม่องเก่า โอ้ ปลาแล่น เดี๋ยวขากลับนี่สิมากู้เอาครับ เพราะมันเป็นทางออก ช่วงนี้พอดี คืนหมอกหลายแฮงครับ หลายสองคืนเลยแหละ หลังคานี่ย่อยเลยครับ นี่ก็เบิ่งในยอดหญ้าเด้อครับ ขาวเลยครับนี่ หมอกหนาแฮง ตะเว็นกำลังขึ้นครับ โอ้ หลังนี้มีอาการดึงหยังเนาะ อยู่บ่เนาะ บ่อยู่ดอกครับนี่ โอ้ น้ำบกอย่างแฮงเลย ลดลงแบบเป็นอันนี้เลยนี่ เป็นคืบเลยครับนี่ หลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่ง โอ้ เบ็ดเหยื่อลอยเลย ตรงนี้ก็ได้ตัวหนึ่งครับเมื่อคืน งานน้อยๆ นี่แหละ ได้ตัวหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง เดี๋ยวยามเร็วๆ นะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลนำนะครับ นั่น เบ็ดลอย เบ็ดลอยเลย น้ำบกอย่างแฮง นี่ครับ เบ็ดลอย เหยื่อ เบ็ดลอยต้องเล็งอยู่นี่ หลังหนึ่ง ตัวนี้มันบ่มีปัญหาดอก ชม มันคันแท้ครับ นี่ครับ ใส่นี่แหละครับนี่ ใส่ไปนี่แหละครับ ใส่เข้าไปข้างหลังบ้านหลังใหญ่ๆ นี่ มีฮอยกันน้ำ รถบักอย่างแฮงเลย เนี่ยหม่องเก่าแล้วครับ สามแยก แต่ว่าเลี้ยวไปคนละทาง ตัวนี้ใส่ไปทางพี้ครับ ใส่ไปทางหนองจาน เบิ่งในน้ำบกอย่างแฮงเลยครับ มีคนปล่อยน้ำคักเลย ตันไว้แล้วก็มาปล่อย ก็บ่ได้ใส่เข้ามาในนี้เมื่อคืนครับ น้ำมันหลายแฮง โอ้ กบ กบ โอ้ กบ กบตัวอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้ โดดลง ขึ้นย่างอยู่บ่ได้ น้ำหลายแฮง ก็เลยได้อ้อมไปปองพุ้นกับปองเส้นกอไผ่พุ้นนะ เส้นพุ้น ลงมานี่ เนี่ยน้ำไหลเรื่อยๆ เรื่อยๆ มีคนใส่ดางนี่ได้อย่างหลายเลยนี่ ปลาซิว กุ้ง โอ้ย นี่ครับ หม่องเคยใส่เบ็ดนี่ น้ำท่วมหมดเลย ว่าเขาใส่ดางกุ้งนะครับ น้ำขึ้นมาอย่างแฮง แต่กำลังลงมื้อนี้แหละครับ มื้อแรก เมื่อวานยังดีๆ อยู่เมื่อวาน ยังกันหน้างานนั่นก็บกหมดเลยครับ เขาเกี่ยวแล้วใหม่ๆ อันปลาบอดมีปลาเขาครับ มีปลาเฟืองนะ ต่อเฟือง ให้คนใส่เบ็ดกบ ใส่เบ็ดเร็วๆ นะครับ เพราะว่าหลังนั้นมีอาการมีหยังมาดึง กลับมาเบิ่งครับ เพราะว่าเบ็ดมันอยู่ไกลแฮง ขึ้นก็ยามแค่รอบเดียวครับ 3-4 ทุ่มก็เมือเฮือน โอ้ย หลุด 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 บกกับบกในสนาม เหงื่อลอยเลย โอ้ หลังนี้ก็มันหอยเลยนะครับ ต้องโดดข้ามคลองเหมืองน้อย หลังนี้พันหญ้า บัวอยู่ หลายอย่างแฮงเลย แต่ปลาดุกมีโตงามๆ นะครับ เมื่อคืนนี้ รุ่น 3 นิ้วนี่แหละ ประมาณ 3 โตโลนี่ ดุกกุดนี่แหละ ขึ้นมา เดี๋ยวเบิ่งยามเช้าสิได้อีกบ่ เหยื่อก็ลอยอยู่ โอ้ย เหยื่อลอยเลย น้ำลงอย่างแฮงนะครับ เหยื่อลอยอยู่นะครับ ฮอยเพิ่นใส่เบ็ดกบ โอ้ย เหยื่อลอยเลย นี่อยู่เนาะ น้องเอ้ย ดึง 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 มันจะหลุดแล้วมั้ง โอ้ หลุดแล้ว หลุดแล้ว ฮอยดิ้นอย่างแฮงเลย ขากลับยังสิกู้ครับ ไอ้ โอ้ อันเดือน โอ้ พันเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ ติด โอ้ เขามีปลากินเหยื่อ ขนาดมันสิบกก็คือมันเลยบ่กินเหยื่อ มันก็บ่ติด บ่ติด บ่ติด นี่แหละครับ หนองจาน เนี่ย หนองจาน นี่คือสภาพหนอง แต่ว่าเขามาเฮ็ดเป็นนาแล้วครับ แต่ว่ามีหนองอยู่ทางกลางเป็นสระ หน้าแล้งนี่ เอี่ยนมากองอยู่นี่แหละครับ มันเป็นโล่งๆ ทางกลาง โอ้ บ่กินคือกัน หกแฮงครับ บ่มีคนเที่ยวจักเทื่อ โอ้ บ่ได้จักโตเลย เช้านี้ หลังหนึ่ง พุ้น ปลาบ่อน หลังหนึ่ง นี่อยู่เนาะพี่น้อง นี่คือคูเลยครับนี่ นี่คือคูเลย โอ้ย บ่อยู่ ลืมบอกไปนะครับ ใส่เบ็ด 60 หลังครับ ใส่เบ็ด 60 หลัง ได้ปลาแปดตัวแล้ว ตอนเช้ายังไม่ได้เลย นี่คันแทใหญ่ลงลุยน้ำครับ มันขึ้นปลาลูกคอกแม่นึงบักใหญ่เลยครับ นี่กลุ่มแบบใหญ่แฮง นี่แหละครับนี่ ยามเช้ามันใหญ่หม่องเนาะ เพราะเมื่อคืนมันน่าจะนอนอยู่นี่ นี่เขาน่าจะหว่านข้าวบ่เกิด เขาก็เลยปล่อยเลยครับ หนองจาน ได้เป็นบางงาน ได้บ่หลาย ในสวนหญ้าเขา หมอกหลายครับตรงนี้ นี่สภาพหมอก มีเยอะแมงมุม โอ้ ขาวขีดเลย น้ำเหม็นเน่าเฟืองครับ เฟืองแช่น้ำจนเหม็นเน่าเลย ตะเว็นก็ขึ้นแล้วครับ บ่มีปลา นี่ก็น้ำบกจากเบ็ดเทือน ไหลลวงกันอยู่ไปเลยครับ ไหลลวงลงไปกุดนี่แหละ ปลาดุกตัวงามหลายเลยครับ ฝั่งทางนี้ มันบ่กินเหยื่อ โอ้ หน่อย เย็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นคันเบ็ดบ่ หมูบเลย โอ้ย ตัวนี้ ห้อยดึงมา มาอยู่คือเก่าครับพี่น้อง โอ้ย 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 เหลือแต่หัว <laughs> กะปูไปกินครับ กะปูกิน เหลือแต่หัว โอ้ย หญ้าแฝก ออกดอกแล้ว นี่ครับ ดอกหญ้าแฝก โอ้ มุนเลยพี่น้องเอ้ย อยู่บ่น้อย โอ้ย ใจมันยามไปเฮือนเร็วโพด มันอยู่ดึกๆ แน่สิ อันนี้เลยครับนี่ อยู่ดึกๆ ประมาณ 5-6 ทุ่มน่าจะเหลืออยู่ โอ้ย บ่เหลือดอก โอ้ย เสียดายเด้ จะได้ปลาแต่ละตัว คือลำบากลำบนเด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดุกใหญ่เลยครับนี่ แบบนี้มีแต่ปลาดุก ดุกตัวใหญ่ๆ ล้วนๆ เลย รุ่นหัวส่ำ 3 นิ้วนี่นะครับ รุ่นพี่แล้วครับ ได้เมื่อคืนมีแต่ตัวงาม ปูย่างหลายนี่ นี่กะปู นี่ครับ ตัวแดงๆ ย่างหลาย ไม้สวยอยู่เด้อครับ แต่ว่าเบ็ดมันใส่ห่าง ยังใส่ทีบ่ได้ มันบ่มีหม่อง ใส่ไปเรื่อยๆ โอ้ นี่ก็เกี่ยวเฮือนครับ พันจนนี่เฮือนบ่อยู่อีกละ นี่ อันนี้ข้าวเขาเจ้าถอกละ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวครับนี่ โอ้ อันนี้อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้ ดุก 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 ปลาดุกไซส์สวยๆ เลย ปลาดุกไซส์สวยๆ เลยครับตัวนี้นะ เดี๋ยวปลดปลากันนะครับ <coughs> นี่ครับ ปลาดุกนาครับ ปลาดุกนานี่ของแท้นี่ ที่เท่าๆ นี่ เดี๋ยวปลดปลากันนะครับ นี่ครับ ลุยกันต่อ นี่เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ แดดออกแฮงแล้ว นี่บริเวณทุ่งนาหนองจาน หมอกนำยอดเขานี่เป็นจุดเป็นจุดขาวเต็มเลยครับ นั่นก็เป็นกุดนะครับนั่น ต้นไม้ ต้นแคนปลายแห้งๆ นี่ครับ ฝั่งกุดนั่นก็คอกงัวผมนะครับนั่น หม่องซื่อต้นยูคานี่ครับ คอกงัว หากินหาอยากอยู่ ออกมามีเอี่ยมนำมื้อนี้แหละครับ พอได้กินได้อยากไป ลุยกันต่อครับ นี่ครับคลิปครับ หม่องนี้ก็เป็นสวนหญ้าที่เคยมาตัดครับ ที่เคยมาถ่ายเบิ่งว่ามาตัดหญ้านี่ครับ ใกล้สิฮอดสวนหญ้าแล้ว บ่ติด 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 เหลือเบ็ดประมาณ 10 กว่าหลังนี่แหละครับ นี่ก็บ่ติดครับ ใส่หาหม่องมันเหมาะๆ เพราะว่าน้ำมันบ่ต่อเนื่องครับ งานนา นี่ครับ หม่องที่เคยหมังไว้ว่าสิมาใส่ ได้ใส่สมใจแล้วครับ ใส่สวนหญ้าที่ว่าตัดหญ้ามานั่น นี่สวนหญ้านี่ครับ สวนหญ้าที่ตัดมานั่นแหละนี่ โอ้ โอ้ นี่เขาก้มแล้วครับ ออกห่วงแล้ว มื้อนั้นมาก็นั่งก้มๆ อยู่ นี่มาถ่ายรีวิวให้เบิ่ง สิมาหาใส่เบ็ดนะครับ นี่ น้ำบกอยู่แล้ว ตะขอห้อยตองแลงเลยครับ โอ้ หลังนี่ก็สวบ สวบเป็นเชือกหูดครับ หกแห้ง ตัดเอาหญ้าเกิน เนี่ย หญ้าครับ เนี่ย สวนหญ้าคือกันล่ะครับ แต่ปล่อยให้มันเกิดหญ้าขนเอามาปลูกน้ำท่วม โอ้ อันนี้ ฟาด เชือกฟาดอีกอะ นี่ก็ไปติดหยังคือกัน พยายามกู้กลับ ย่างกลับทางเก่าคือเก่า โอ้ อันนี้ก็เชือกฟาดอีกอะ ไป ลุยกันต่อ หลังนี้เงียบ ทางนี้อยากติดห่างๆ เงียบ นี่ครับ ก็สิหาเหยื่อปูกับเหยื่อเขียดอีนามาใส่เบ็ดนี่ครับ งานนี่แหละมาสอนเอาเลยครับนี่ นี่ เขาเกี่ยวข้าวออกแล้ว ปูน้อยอย่างหลายเลยครับ เมื่อคืนนี้เกาะเต็มกกข้าวอยู่ มันถึงฤดูกาลจักหน่อยก่อนครับ พุ้นละช่วงลมไม่ไหวพุ้นครับ มันจะมาใส่เป็นยามเว็นเอา ใส่ยามเว็นนี่ครับ มันจึงจะคือ โอ้ นี่ก็ดึง ปาด เสือกพันไปเลย ไม่ได้เสือกฟาดเลย ปลาลูกคอกอย่างหลายเลยครับ เห็นสุงานเลย เบ็ดเลยล่ะ เบ็ดเหลืออยู่สามหลังครับ สุดท้าย เหลืออยู่สามสี่หลังสุดท้าย บ่ผ่าน นี่ก็บ่ผ่าน อ๋อ หลังนี้นะครับ พี่น้องเห็นบ่ เอียนบ่ โกงเข้าไปอีกแล้วครับ โกงเข้าไปพุ้น โอ้ย บ่อยู่ บ่อยู่อีกครับ บ่อยู่ โอ้ ปลาเอียนบ่ เอียนแล้วมันคือ ตะขอเกี่ยวๆ หลังสุดท้าย บ่มีหยัง โอ้ ได้ตัวเดียวอีหลีครับพี่น้อง เนี่ย สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว จะห้อยพัน ครับ บัดนี้ก็สิกู้เบ็ดกลับแล้วครับบัดนี้ เบิ่งบรรยากาศครับ หม่องเคยมาตัดหญ้านั่น กกหว้าครับ กกหว้าใหญ่นะ กกหว้าติดเฮือนเพิ่น เบ็ด 60 หลังครับ จบเรียบร้อยแล้ว บ่มีจัก ได้ปลาดุกน้อยตัวเดียว มีแต่ฮอยหลุด นี่ อันนี้ก็เป็นฝั่งกุดครับนี่ ยาวไปเลยนี่ ติดซื่อกก เลยกกตาลไป โอ้ย สะพาน แนมไปไกลๆ ขาวๆ สะพาน ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกู้เบ็ดต่อก่อนบัดนี้ กู้เบ็ดเมือเฮือน หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่นครับ บรรยากาศบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะครับ ใส่เบ็ดยามดึกยามคืน ใส่เบ็ดหาอยู่หากิน ได้บ่ได้คือการหากินหาอยากเนาะ เดี๋ยวกู้เบ็ดก่อนนะครับ ครับ ก็กู้เบ็ดมาเรียบร้อยเบิดแล้วครับ ตอนนี้ นี่ก็จุดเริ่มต้นของเบ็ดอยู่นี่ครับ ตั้งแต่ตอนหัวค่ำ ฮอยน้ำลงเป็นคืบเลยครับ ปล่อยให้เบ็ดลอยสุกหลังโลดแถวนี้ บรรยากาศเลาะกุดครับ นะครับ คอกงัวครับ บ้านหมาจางหลายโต 10 กว่าโตหมาเพิ่นเลี้ยงครับ เห่าสนั่นเลย ต้นสำสา ฮ่มสำสา อันนี้ก็เถียงเฮือนแล้วครับ ส่ำเฮือนแล้ว พ่อเพิ่นก็มานอนแหน่ บ่มานอนแหน่ นี่ก็สระครับ เอาไว้จะสูบกินหน้าสงกรานต์ครับเนี่ย สางตัวนี้ ขุดไว้พอได้กิน ปลามาอยู่ก็ได้กิน ปลาบ่มาอยู่ก็บ่ได้กินครับ เพราะมันสูง เสียงหมาเห่าสนั่นเลย ตั้งก็เป็นมัน 5 นาทีแล้วครับ เพิ่นปลูกนี่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ งามๆ ครับ อยู่ในโนนที่เอาดินมาถม แต่มันเป็นดินเหนียวขุดยาก ครับ เดี๋ยวกลับไปหาจักรยานแล้วครับบัดนี้ จักรยานจอดอยู่กอไผ่พุ้นครับ จอดอยู่ข้างเฮือน งามๆ หลังใหญ่ๆ ครับ ครับ นี่บรรยากาศกุดบ่อครับ พุ้นพ่อเพิ่นพายเรือไว้ยามรอบครับ แนวกินแนวอยากพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ คันว่าแต่อันได้ออกหาครับ ครับ สวยล่ะ เมือเฮือนก่อนครับบัดนี้ ได้เวลากลับบ้านแล้ว สายแฮงแล้ว